สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้พบกับก้อยที่พิมิโอเช่นเคย วันนี้นะคะก้อยมาพร้อมกับตัว Porsche Cayenne นะคะ E-Hybrid สำหรับรุ่นคูเป้นะคะ แล้วตัวนี้มีความพิเศษค่ะ เป็นรุ่น Platinum Edition ค่ะ มาดูกันนะคะว่าตัว E-Hybrid ในเครื่องยนต์ 3,000 V6 นะคะ จะมีความพิเศษสวยงามขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เครื่องยนต์กันเลยนะคะสำหรับตัวไฮบริดนะคะ ก็จะได้เครื่องยนต์ 3,000 นะคะ cc นะคะ ในรุ่น V6 ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว e-hybrid ค่ะ สำหรับในรุ่นตัว Platinum นะคะ ก็จะได้ตัวโครเมียมนะคะ ที่เป็นดำเงานะคะ มาตลอดเส้นสายแนวรถเลย มาเริ่มที่ไฟหน้านะคะ ก็จะมีตัวโครเมียมดำเงานะคะครอบอยู่ที่โคมไฟหน้าเลย เป็นตัวซีนอนเหมือนเดิมนะคะส่องสว่างไกลค่ะ แล้วก็ไฟตัวสปอตไลท์นะคะ ก็จะเป็นเส้นสายนะคะกลมกลืนกับตัวด้านหน้านะคะ ดูมีความสวยงามโฉบเฉี่ยวมากๆเลยคันนี้นะคะก็จะได้เป็นตัว Platinum Edition นะคะ ก็จะมีเป็นโลโก้นะคะดำเงานะคะด้านข้าง มาพร้อมขนาดล้อแม็กนะคะ เป็นลายใหม่นะคะ ขนาด 21 นิ้วค่ะ ตัวหลังคานะคะก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะดำเงาเช่นกัน แล้วก็มาพร้อมกับกล้องนะคะ 360 เลย ก็จะมีหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายค่ะ ส่วนประตูด้านข้างนะคะทั้ง 4 บานนะคะ ก็จะเป็นแบบ soft close ค่ะ เปิดเบาๆนะคะ แล้วก็ปึ๊บเข้าไปนะคะ ก็จะปิดเองอัตโนมัติเลย มาด้านท้ายนะคะของตัวคูเป้นะคะสำหรับรุ่นแพลทินัมนะคะ ก็จะมีตัวคิ้วนะคะที่เป็นดำเงานะคะ แล้วก็ขอบกระจกดำเงา มาพร้อมกับโลโก้ Cayenne ดำเงาด้วยมาพร้อมกับตัวปลายท่อด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้ครบชุดเลยค่ะ ก็จะมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ตัวคูเป้นะคะก็จะให้ความเป็นแบบสปอร์ตนะคะ เพราะว่าหลังคากระจกก็จะสลุกลุกลงมาแบบนี้เลยค่ะ มาในส่วนของภายในนะคะ ก็จะมีออปชันนะคะ ตัวม่านมัดตัวนี้นะคะ เพิ่มขึ้นมาตรงคอนโซล แล้วก็จะได้เป็นหลังคาแก้วเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเบาะก็จะเป็นทรงสปอร์ต มีโลโก้ตัว Porsche นะคะปั๊มที่หัวหมอน ตอนนี้นะคะ ราคาพิเศษเลยก็พร้อมกับเครื่องเสียง Bose ด้วย ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะคะ แล้วก็ราคาพิเศษเลยช่วงนี้นะคะ ส่วนลด 600,000 บาทค่ะ จากราคา 799 นะคะ เหลือเพียง 739 เท่านั้นเอง ถ้ายังไงมาชมรถตัวจริงกันได้นะคะ แล้วพบกันที่โชว์รูมเช่นเคยค่ะ